สวัสดีครับ วันนี้มาเลาะยิงปลาคลองแถวบ้านครับ ก็เนี่ยครับน้ำตื้นครับมันก็ใสๆหน่อย ถึงว่าไม่ใสมากก็พอมองเห็นปลานะครับพอดีมันมีปลานิลล่องๆอยู่ ปืนช่างติ๊กครับ นี่ครับ นี่ครับทำงานปืนช่างติ๊ก ยิงไปแล้วครับ นี่ครับ ไอช่อนครับ โลกว่าได้ตัวนี้ เห็นกำปั้นผมไหมครับ นี่หัว ยาวก็ประมาณ โอ้โห น่ากลัวจะเป็นศอก นี่ครับเพิ่งยิงไปเมื่อกี้ ไอช่อนครับ เบลเลอร์เลยครับ จิบ ซัดเข้าแถวแถวข้างหลังครับ ใหญ่ครับ นี่ครับ เห็นกำปั้นผมไหม เห็นไหมครับ ใหญ่พี่โลกว่าตัวนี้ นี่ครับ ปืนช่างติ๊กครับ มือสอด ยางเส้นเดียวปีกห้าสิบ มากับลูกชายสองคนครับวันนี้ นี่ครับ มีปลาครับ โอเคครับขอบคุณครับ